แม่มด ในแผ่นดินใหญ่มีเพียงแค่5คน เป็นเหล่าหญิงสาวผู้ได้รับความยกย่องมีคุณสมบัติในการครอบครองพลังอันยิ่งใหญ่ แม่มดแห่งป่าต้องห้าม แม่มดแห่งวารี แม่มดผู้ไม่ถูกเรียกขาน แม่มดแห่งความเงียบสงัด แม่มดแห่งจันทราคราม เป็นเวลายาวนานที่พวกเธอใช้พลังอันยิ่งใหญ่ตามอำเภอใจ ผ่านมาหลายร้อยปีจนกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวาดกลัวและหายนะ และในหมู่แม่มดผู้มีพลังที่แข็งแกร่งที่สุดนั่นก็คือ แม่มดจันทราคราม เธอได้สร้างหอคอยสีครามณทุ่งหญ้าที่ได้อยู่เขตแดนของประเทศใดๆ และอาศัยอยู่ในชั้นสูงสุด ในหอคอยมีกับดักและการทดสอบมากมาย กล่าวกันว่าถ้าฝ่าขึ้นไปจนถึงชั้นสูงสุด เธอจะบันดาลความปรารถนาให้เป็นจริง มีผู้ท้าทายหลายคนต้องการหาผลประโยชน์จากพลังของแม่มด พวกเขาไม่ได้กลับจากหอคอย ผู้เข้าใกล้ก็เริ่มหายไปทีละนิดจนไร้ผู้คน และนี่คือเด็กหนุ่มทั้งสองคนที่มาท้าทายหอคอย ราชวงศ์ฟาเซส เจ้าชายออสการ์ ผู้ติดตามของออสการ์ ลาเซล ไปกันเถอะ เย้ ฮะ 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 เริ่มน่าสนใจแล้วสิ ต่อไปจะถูกทดสอบความรู้หรือพลังกายกัน เดี๋ยวก่อนสิครับ รอก่อนสิครับ ฝ่าบาท ปกติเขารวมตัวมาฝ่าขึ้นกันกี่คนนะ ไม่ใช่สถานที่ที่คนสองคนที่หนีมาจากปราสาทจะมาฝ่าขึ้นเลยนะครับ ผู้ที่ท้าทายสำเร็จเป็นคนสุดท้ายเป็นปู่ทวดของข้าสินะ 17 ปีก่อนถูกบันทึกไว้ว่ามีแค่องค์กษัตริย์ที่ฝ่าขึ้นไปถึงยอดได้ครับ ถ้าสมัยนี้คงง่ายดายแล้วสินะ ต่อจากนี้ต้องยากขึ้นแน่เลยนะครับ กลับก่อนดีกว่าไหมครับ เจ้าก็กลับไปคนเดียวก่อนซะสิ จะรออยู่ด้านล่างก็ได้นะ ถ้าท่านเป็นอะไรไปข้าจะกลับปราสาทไปด้วยสีหน้ายังไงล่ะครับ ทำหน้าเสียใจกลับไปไง ทำไม่ได้หรอกครับ ถ้าไม่ทำอะไรกับคำสาปนี้ยังไงซะราชวงศ์ก็ล่มสลายไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ต้องมีทางเลือกอื่นอยู่แน่ครับ ถ้าตามหาจะต้องที่ผ่านมา 15 ปีก็ไม่เห็นเจออะไรไม่ใช่เหรอ ก่อนอื่นก็ไปพบแม่มดจันทราครามเพื่อคลายคำสาป ถ้าไม่ได้ก็ไปพบกับแม่มดแห่งความเงียบสงัดโดยตรงเพื่อคลายคำสาป สมบูรณ์แบบไปเลยไม่ใช่เหรอ ไอการที่ไปหาแม่มดเนี่ยไม่สมบูรณ์แบบเลยสักนิดครับ รูปปั้นหิน เย้ยฝ่าบาทนั้นมันคงต้องจัดการพวกมันสินะ กลับกันเถอะครับ จะรอข้างนอกก่อนเถอะน่า มาสเตอร์ ผู้ท้าทายใหม่มาแล้วค่ะ ก็นานแล้วนะที่ไม่มีใครมา มาไกลถึงไหนแล้วล่ะ ผู้ท้าทายในครั้งนี้ฝ่าขึ้นมาได้อย่างราบรื่น จนถึงตอนนี้ได้มาถึงรูปปั้นหินแล้วล่ะค่ะ หายากจริงนะ คนส่วนใหญ่ก็ติดประมาณราชสีห์ผู้พิทักษ์นั่นแหละนะ ทั้งหมดมีกี่คน 2 คน ที่จริงๆแล้วคือคนเดียวมากกว่าค่ะ สุดยอดเลยนะ แต่ว่าถ้าคนเดียวคงผ่านรูปปั้นไม่ได้ล่ะนะ เอารางวัลจิตวิญญาณต่อสู้ออกมาใช้เลยดีไหม เปล่าค่ะ ดูเหมือนจะฝ่ามาได้อย่างง่ายดายเลย เอ๊ะ เหลืออีกหนึ่งตัว คงจะประมาณนี้แหละนะ ค่อนข้างลำบากเลยล่ะ ถ้าโดนงาบเข้าไปคงไม่เรียกว่าปลอดภัยแน่ ท่านปลอดภัยก็ดีแล้วครับ โอ้ ออกมาได้แล้วสินะ ไปกันเถอะ แย่แล้ว เร็วเข้าลาเซล ยี่ ถ้าเป็นเจ้านั่นคงมาถึงตรงนี้ไม่ได้แน่ รอเดี๋ยวนะ ไม่ครับฟาบาท ไปต่อเถอะครับ ต้องขออภัยโทษด้วยครับ ข้าต้องขอกลับไปก่อนนะครับ จะบ้าเหรอ พูดอะไรของเจ้าน่ะ ข้าจะเฝ้ารอวันที่ท่านได้กลายเป็นกษัตริย์นะครับ เดี๋ยวก่อน ลาเซล ชิ ออสการ์ฝากการทดสอบที่เหลือต่อไปอย่างเรียบง่าย พร้อมกับความรู้สึกที่อาลัยสูญเสียลาเซลไป และในที่สุดเขาก็มาถึงชั้นสูงสุดของหอคอย ถึงแม้จะรกแต่ก็เป็นห้องธรรมดาสินะ เชิญทางนี้ เตรียมชาไว้ให้แล้วค่ะ ยินดีต้อนรับ ผู้หญิงคนนี้คือแม่มดจันทราครามที่มีชีวิตอยู่มานับร้อยปีงั้นเหรอ?